พิซซ่า ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ไอ ดี Pass และระบบเติม วี ไอ พี และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยกราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านเข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการขุดมีมมาจาก Discord อีกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปใน Discord ของผมเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมยืนยันตัวตนกันด้วยนะครับนะก็สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับก็หมายถึงแบบดิสเพิ่งสมัครใหม่หรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เท่าที่ผมรู้มาก็ประมาณนี้แหล้วเนาะก็ทักกันมาเยอะนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับโอเคนะครับไปดูมีมกันดีกว่านะครับว่าจะมีมีมอะไรอร่อยๆให้ผมได้ชิมกันวันนี้หรือเปล่านะครับนะ Bro what the fuck กิลกาเมส ประเทศอะไรวะเนี่ย ก่อน ฮะ กัด อิตาเลียน ใช่เหรอวะ
Puking ina. Bumble bol bo. Puking babe. Bumble bol bo.
คุณคุณ เอาเฮ้ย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 ใจเย็นพี่ เอาโอ้โหหยิบปืนมาเอา โอ้กระสุนพร้อม
泡出来啊，干你巴小啊，啊就会大这三三一组啊。
เอาเอา ลูกที่สอง ดีนะเขาไม่ต่อยอะ
Helikopter, helikopter. Parakoper, parakoper.
What the โหมีกิ๊กด้วยนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ <laughs> แล้วอะไรอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ผมไปอยู่ใน TikTok ไหนวะ What the fuck ยอมก็ได้ TikTok อะ อะไรอะจองกุ๊ก กับลิซ่า ปั๊ม อันนี้คือ top search เหรอจาก TikTok เนี่ยนะ เพื่อนทำไม Roblox ที่มียูทูบเบอร์ผู้หญิงเล่นเยอะจังวะผมไม่เห็นเยอะเลยนี่แกไปเห็นจากช่องไหนมาเพื่อน นิยมใจเกเร No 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 โอ้โห เฮนไท อื้อหือก้อนสองอันด้วย แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่นอนเลย อืม คุณผู้ชมช่วยตอบผมหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ <laughs> หนึ่งชั่วโมงเสียงครางของลิซ่าที่มาจาก Genshin Impact ยอดวิว สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ วิว ผู้คน สี่หมื่น กว่าคน โอ้โห อืม แข็งแกร่งดีนี่ หนึ่งชั่วโมงเลยนะ อะไรวะนะ โอ้ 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 ใจเย็นใจเย็น แค่ไม่มาให้ของขวัญในวันคริสต์มาสนี้ ถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย สงสารซานตาคลอสออก
走れソリよ風のように月見原をパドルパドル。
นี่ไม่ต้องอายนะ ขอแม่ดูหน่อยสิ อยากเห็นของแบบนั้นของลูกชายตัวเองด้วยหรือไง อยากเห็นมากเลยค่ะ นักวาโดจิน อ่าฮะ <laughs> มาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ตัวนี้ผมกล้าจับนะ แต่ไม่รู้ดิ รู้สึกสะดุ้งทุกรอบเวลาจับมันอะ
เชอรี่ ดีกันนะ ดีกันนะ ไม่ เชอรี่ดีกันเถอะนะ
เล่นตัวจังเชอรี่ อะไรเนี่ย Hello Peter Jesus Christ โอ้โห ล้างรถ เป็นรถที่ดี อยากรู้เลยดิ
Ooh. Sussy baka. Hey, y'all little sussy bakas are gonna make me act up.
ช่องมัน ไอช่องนี้คุ้นนะ คุณผมคุ้นมากเลย หนุ่มน้อยช่วยเหลือผู้หญิงไร้บ้าน เจ๋งครับเจ๋ง Do not scan ทำไมครับ สแกนแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า แป๊บนึงนะท่านผู้ชม
อะไรอร่อยฟู้ดแพนด้ารู้
<laughs> รอตัวโฆษณาช่วยชีวิตอะไรเนี่ย โอ้ never gonna give you up <laughs> เกือบได้แอมแล้ว ถ้าไม่มีโฆษณาขึ้นก่อนนะนะ เธอช่างน่ารักเหลือเกิน อืม หนูอายุ สิบสอง เอง หืม โอ้ เจ๋งไปเลย สิบสอง อันเซนเฮนไต ดอท คอม อยากจะใช้กล้องของคุณ อนุญาตหรือไม่อนุญาต แล้วเว็บเฮนไตจะใช้กล้องไปทำไม <laughs> ต๊อกต๊อก อะไรอ่ะ ยิงอะไรใส่อ่ะ
Oh shit! This one is night night time. Pew pew.
ช่องสำหรับเติมของนี่หว่า ผมเคยเห็นนะ แบบพนักงานเซเว่นกำลังเติมของอะ คุ้นๆนะ คนนี้คุ้นๆ
คัมพูคาคัมพูคัมพูครับคัมพูครับ
แป๊บนึงนะ ผมข้องใจว่ะ เพราะครั้งแรกที่ลองอาหารไทยตอนนั้นแบบดีกว่าฟิลิปปินส์ไหม และเอาไปเทียบกับฟิลิปปินส์ทำไม ฮะ
โอเคค่ะ
อ่าอ่า
จะไปตามใครคะ
ตาเอวาเองนะคะ
เออเอวาจะเอาเลยค่ะ
อืม
มาค่ะ
เอวาจะบอกว่า เอวานะนะ เอวาน่ะ สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ
อืม คอมันพ้นมาจากไอ <laughs> อันนั้นอะไรนะ โนนัทโนเวมเบอร์ อะไร เดอะร็อกเหรอ <laughs> ลิขสิทธิ์ no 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 อะไรเนี่ย โอ้ อุ้ย อันนี้ตัวนี้ผมอยากเลี้ยง แน่นอนนะครับ มันเลี้ยงไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ โอ้โห ถ้ารู้จักไม่ใช่เด็กแล้วนะ เออ ตอนเนี้ยก็ยังเป็นเด็กอยู่แต่แค่มันเด็กแก่แค่นั้นแหละ <laughs> เก่ามากๆเลยอะ ถ้าใครรู้จักไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ก็เมนไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปแบบแจมด้วยนะ เอ้ย ผมก็รู้จักนะครับ มีอะไรให้พวกมึงฟัง โอเค
สาวสาวโดนหิว แกงสโมกิ้งตุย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 หิวดินอ้ำมันอมมันไม่อยากคุยกับพวกน้ำลายนี่บอกว่าเฟี้ยวหิวดินงอไปเส้นทางนี้
เพลงมันกินใจ ไม่รู้เรื่อง แม่ตีผมไม่เข้า เพราะผมมีฮาคิ What the f- โห ฮาคิเคลือบทั้งตัว ฟาร์มฮาคิมาตันละ อืม เบอร์ what the <laughs> เบอร์ what the fuck
And you just want to say, F you.
โอ้โห เต็มคำ
Super idols biggest love, nothing next to you. When you're shining like the sun in the midday hue, you've got nothing left to prove to me, 'cause you're perfect in every way.
ได้อยู่
张牙舞爪，
ชี
健身操，祝您好运，步步高，没毛病吧？没毛病，干就好了，加油，奥利给！
ข้างหลังงง เก่าเก่าจริงคนนี้เก่าจริง แต่ก็ไม่เก่ามาก พอได้อยู่
Where where is where is my country?
อีโฟเกอร์
Hmm,
no no no
is this Asia? I think this is America. This is <laughs> near America.
เนี่ยอเมริกา
This part is uh, not America, but is this Indonesia? I, I think Singapore is around this area. I think Singapore is around this area.
ไปสิงคโปร์สิงคโปร์อยู่ไหน
Wait, this is Australia?
ออสเตร
Wait, what, what about here? Is this Singapore? Is this Singapore?
โอ้เกินไปแกล้งสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยครับดูอะไรพวกชักแชทนี่ก็เกิน <coughs> ขนาดนั้นเลยพ่อหนุ่ม อย่าทำกับผู้นำอย่างนั้น <laughs> เป็นไปไม่ได้ แมวเล่น Free Fire เหรอดูใหม่ดิ What the f- เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าใจภาพนี้ สลามเหรอ อะไร อีโมกังกัง ไทยจะแต่งอีโมก็เป็นได้แค่เฟคอีโม
ทาโร่กรอบอร่อยมากเลยครับ
<laughs> อ่ะ ทาโร่กรอบอร่อยมากเลยครับ โอ้โหคลิปเก่าจัดเลยนะครับมันยังไงผมผมไม่เข้าใจสถานการณ์อยู่แหละแต่เขาตีกันในรายการนั่นจริงๆนะ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับคุณมีม อี พี นี้นะครับก็ ก็ถือว่าใช้ได้แหละอืมก็เป็นอะไรที่แบบโอเคแหละนะสำหรับใครที่อยากเข้ามาใน Discord ของผมนะครับก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับบ๊ายบายจ้ะ